สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวใบพัดพารามอเตอร์แบรนด์ช่างโหนก ที่มีให้เลือกสรรกว่า หนึ่งร้อย โมเดล และที่สำคัญคุณสามารถสั่งทำพิเศษได้ตามชอบใจอีกด้วย โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดเป็นยังไง บริการหลังการขายจะดีหรือไม่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามบินคลองเชื่อมเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราก็มารีวิวใบพัดกันที่นี่
ครับวันนี้มาทดลองทดสอบใบพัดนะครับ ของช่างโหนกนะครับ นะครับ ใบเป็นพิษ เอ็น ห้าเก้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมุนซ้าย
อืม สวยงาม
อันนี้เขาทาง พี่เจ้าของเขาให้มาทดลองใช้ดูนะครับ
โอเค
ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ
เดี๋ยวมาลองบนฟ้ากันครับ
ออกตัวไปแล้วฮะสำหรับ The Giant ยักษ์สุดยอดฝีมือแห่งร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่อง He Air Max สองสองศูนย์พร้อมด้วยร่ม Paramania จี ที จากการสอบถามเมื่อขึ้นบินไปสักระยะ พี่ยักษ์ก็ส่งสัญญาณออกมาว่าใบพัดไม้พีทเก้าตัวนี้รู้สึกว่ารอบจะมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าใบพัดช่างโหนกนะฮะถ้าบินไม่ได้บินไม่ดีก็สามารถส่งกลับไปเปลี่ยนได้ครับผมแหม่บริการหลังการขายต้องขอบอกครับว่าดีมากๆ โอเคฮะเมื่อ landing ก็ส่งใบพัดกลับไปเปลี่ยน เอาละฮะผ่านไปไม่กี่วันช่างโหนกก็ส่งใบพัดใบใหม่มาให้จากเดิมเป็นใบพีทเก้าคราวนี้เปลี่ยนเป็นใบพีทเจ็ด ดูสิฮะแรงส่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยสนุกสิครับงานนี้ มาชมบรรยากาศการบินทดสอบใบพัดกันเลยครับผม เมื่อบินเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาถามความรู้สึกกันว่าใบพีทเจ็ดตัวนี้จะแรงได้ดังใจหรือเปล่า
ก็
หลังจากที่รอบแรกรู้สึกว่าต้อง
รอบแรกนะครับต้องขอบคุณ ทีมงานช่างโหนกนะครับพี่อ๊อตนะครับ แกให้ใบพิษเก้ามาลอง
อือฮึ
นะพอลองพิษเก้าแล้วเนี่ยเครื่องรอบมาไม่ค่อยดี
ก็เลยได้ส่งไปเปลี่ยนใช่ไหม
นะครับ ก็เลยแกก็เลยส่งใบพิษเจ็ดมาให้
อือฮึ
นะก็ขอบคุณแกด้วยนะครับ อัตราเร่ง รอบต้นนะครับมาดีนะครับ
อืม
รอบก็ไม่แกว่งนะครับรอบเนียนดีแล้วพออัดรอบปลายก็ได้ได้รอบได้ torque อยู่นะครับ
อืม
สรุปคือ match กับเครื่อง He Air Max สองสองศูนย์นะครับ ใบของช่างโหนกนะครับ
โอเคฮะหมดไปกี่บาทครับใบนี้
ใบนี้หมดไป สองพัน นะครับ
อ่า
แต่ก็ถูกใจครับถูกใจ
โอเคบริการหลังการขายเป็นไงฮะ
นะครับ ดีดีเยี่ยมครับดีเยี่ยมมีติดตามหลังการขายตลอดนะครับ
ดีเยี่ยมเลย ถ้าเกิดว่าใบหวานหรือว่าใบไม่มีแรงนะครับ หรือว่าบินไม่
แกก็
smooth ก็สามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแกจะเปลี่ยนให้นะครับในตอนตกลงกันขั้นต้นนะครับก็ขอแกใบเก้ามาลองก่อนนะครับ
อือฮึ อืม
แกก็ให้ใบเก้ามาลอง อพอมันนิ่ม
สรุปแล้วพอใจนะฮะ
เยี่ยม
เยี่ยมโอเค
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
เอาละฮะหากเพื่อนๆสนใจใบพัดพารามอเตอร์เจ๋งๆสักใบก็สามารถติดต่อช่างโหนกตามข้อมูลที่เราได้แนบไว้ให้ได้เลย